ลินเซียน CEO หนุ่มวัย 32 ปีเจ้าของบริษัทผลิตอุปกรณ์การแพทย์ระดับประเทศเป็นคนเย็นชา มุ่งเน้นผลลัพธ์และไม่เคยสนใจชีวิตใครวันหนึ่งขณะขับรถกลับจากงานเลี้ยงการกุศลเขาโดนกลุ่มโจรปล้น และแทงเข้าที่สีข้างบาดแผลลึกจนเกือบหมดสติในขณะที่ฝนตกหนักมีรถพยาบาลเคลื่อนที่ของทีมแพทย์อาสาผ่านมาพอดีหมอสุอวี หญิงสาวอายุ 29 ปี ศัลยแพทย์จากโรงพยาบาลชนบทในเขตภูเขา ลงจากรถทันทีเมื่อเห็นชายเลือดไหลนองถนน เธอปฐมพยาบาลฉุกเฉินกลางถนนด้วยมือเปล่าใช้มีดผ่าตัดเล็กเปิดแผลช่วยห้ามเลือดท่ามกลางสายฝน และเสียงไซเรนเขามองหน้าเธอก่อนหมดสติและจดจำได้เพียงดวงตาของเธอที่เด็ดเดี่ยวลินเซียนถูกส่งโรงพยาบาลใหญ่ในเมืองทันเวลาเขารอดชีวิตแต่ไม่รู้ชื่อของเธอมีเพียงเข็มกลัดชื่อ ที่เธอลืมไว้บนเสื้อเขา ลินเซียนพักฟื้นในโรงพยาบาลด้วยความสงสัยว่าหมอคนนั้นคือใคร เขาพยายามให้เลขาส่วนตัวไปตามหาหมอซูอาวีจากชื่อที่เขียนบนเข็มกลัดแต่ไม่มีข้อมูลใด ในระบบของโรงพยาบาลใหญ่ ลินเซียนใช้เส้นสายส่วนตัวค้นหาข้อมูลโรงพยาบาล ที่หมอซูอาวีทำงานจนพบว่าเธอทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลชุนฮุนวา ในเขตชนบทไกลความเจริญเขารู้สึกแปลกใจว่าทำไม หมอฝีมือดีถึงเลือกอยู่ในที่แบบนั้นเขาตัดสินใจจะไปขอบคุณด้วยตัวเองแต่ไม่อยากให้เธอรู้ว่าเขาคือใครจึงปลอมตัวเป็นคนธรรมดาใช้ชื่อปลอมเสี่ยวหลินและไปที่โรงพยาบาล ในฐานะผู้ป่วยโรคกระเพาะเมื่อเขาเข้าไปในห้องตรวจหมอซูอาวี่เปิดประตูเข้ามาพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนและพูดว่าเชิญค่ะคุณคนต่อไปเขานิ่งไปชั่วครู่เมื่อได้เห็นเธออีกครั้งลินเซียนตรวจสุขภาพพื้นฐานซูอวี่ไม่จำเขาได้เลยเพราะในคืนนั้นเขาเต็มไปด้วยเลือดและเธอไม่ได้มองหน้าเขาชัดเจน เขาผลัดเปลี่ยนตัวตนกลายเป็นชายหนุ่มนิสัยดีที่ชอบบริจาค ยื่นมือช่วยเหลือโรงพยาบาลบ่อยครั้งเธอรู้สึกประทับใจในความมีน้ำใจของเขา เขาเริ่มมาโรงพยาบาลบ่อยขึ้นทั้งบริจาคเครื่องกรองอากาศเครื่องวัดความดันไปจนถึงทุนสนับสนุนอาสาสมัครเธอเริ่มสนใจว่าเขาเป็นใครกันแน่ซูอวี่พูดถึงอุดมการณ์การแพทย์ของเธอในวงประชุมทีมอาสา ลินเซียนแอบเห็นเธอช่วยเด็กเล็กที่ป่วยโรคหัวใจอย่างอบอุ่น เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันเคยเห็นใครมีหัวใจแบบนี้ไหม ในวันหนึ่งเธอทำผ่าตัดฉุกเฉิน และขออาสาสมัครช่วยยกอุปกรณ์เขายกมือโดยไม่ลังเลผมขอช่วยครับหมอซูในระหว่างที่เขาทำหน้าที่อาสาสมัครเขาได้ใกล้ชิดกับเธอมากขึ้นทั้งตอนเดินแจกยาในชุมชน ไปเยี่ยมคนไข้สูงอายุและจัดงานให้ความรู้เรื่องโรคหัวใจ ซูอาวี่เริ่มเห็นถึงความตั้งใจ และความอบอุ่นภายใต้ท่าทีสุขุมของเขา แม้ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเธอเริ่มรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ทำให้หัวใจเธอสั่นไหว เขาทำกับข้าวใส่กล่องให้ทีมอาสาและใส่กล่องพิเศษให้เธอ เธอเผลอหลับที่โต๊ะทำงานเขาห่มผ้าให้เธอเบา ฮ่าฮ่า เธอพูดกับเขาว่า คุณมีบางอย่างที่ทำให้ฉันอุ่นใจ แปลกดีนะ ขณะที่ทั้งสองเดินกลับจากคลินิกชุมชนในยามเย็น ฝนตกอีกครั้งเขายื่นร่มให้เธอและบอกว่า ครั้งที่แล้วคุณช่วยผมไว้ ครั้งนี้ให้ผมดูแลคุณนะ ลินเซียนเริ่มตกหลุมรักกับเธออย่างจริงจัง แต่ไม่กล้าบอกตัวตนจริง ซัววี่เองก็รู้สึกเริ่มเปิดใจให้เขาแต่กลับรู้สึกกลัว ในคืนหนึ่งเธอเล่าเรื่องในอดีตให้เขาฟัง เธอเคยมั่นกับหมอรุ่นพี่คนหนึ่งที่เธอรักมาก แต่ระหว่างผ่าตัดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งเขาเสียชีวิตเพราะเธอเป็นผู้ช่วย และอุปกรณ์มีปัญหาทำให้เธอโทษตัวเองมาตลอด เธอพูดว่า ฉันไม่กล้ารักใครอีก ฉันกลัวความสูญเสีย และกลัวว่าจะไม่สามารถปกป้องใครได้อีกเลย ลินเซียนนิ่งไปและพูดเพียงว่าคุณไม่จำเป็นต้องปกป้องใครอีก ผมจะเป็นคนปกป้องคุณเอง เธอเงยหน้ามองเขาด้วยน้ำตาแต่กลับต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียง โทรศัพท์ของเขาซึ่งขึ้นชื่อเลขาเฉิน พร้อมคำว่าประชุมด่วนที่สำนักงานใหญ่หลินกรุ๊ป เธอเริ่มสงสัยในตัวเขา ลินเซียนรู้ว่าซูอาวี่เริ่มสงสัยในตัวเขา จึงพยายามปิดบังสถานะ ที่แท้จริงต่อไปเขาเริ่มช่วยโรงพยาบาลมากขึ้น ทั้งจัดกิจกรรมระดมทุนบริจาคอุปกรณ์ผ่าตัดใหม่ และซ่อมแซมห้องตรวจคนไข้ ซูอาวี่เห็นความทุ่มเทของเขาก็เริ่มเปิดใจมากขึ้น เธอยิ้มง่ายขึ้น และเริ่มรอคอยเวลาที่จะได้พบเขาทุกวันเธอบอกว่า คุณไม่เหมือนใครเลยในที่นี่ ฉันลืมไปแล้วว่าการมี ใครอยู่ข้างมันรู้สึกยังไง เขาพาเธอไปดูพระอาทิตย์ ขึ้นบนยอดเขาและบอกว่าความหวังมีอยู่ทุกวัน เหมือนคุณนั่นแหละ เขาเห็นรูปคู่มั่นเก่า ของเธอที่เธอเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อแพทย์ทำให้เขารู้ว่าเธอยังมีบาดแผลในใจ เพื่อนร่วมงานของเธอเริ่มแซวว่าเธอ มีความสุขผิดปกติเวลาอยู่กับเขา ขณะจัดกิจกรรมแพทย์เคลื่อนที่ในหมู่บ้าน เด็กคนหนึ่งที่ป่วยหนักต้องผ่าตัดฉุกเฉินลินเซียนเสนอ ให้ใช้เครื่องมือจากบริษัทตัวเองส่งมาทางเฮลิคอปเตอร์ด่วนทำให้ทุกคนเริ่มสงสัยในอำนาจและฐานะที่แท้จริงของเขา ซูอาวี่ป่วยเพราะทำงานหนักและพักผ่อนน้อย เธอไม่ยอมไปนอนพักแม่ จะเป็นไข้หลินเซียนจึงตัดสินใจ ลักพาตัวเธอพากลับบ้านพักแพทย์แล้วดูแลเอง เขาทำข้าวต้มและเช็ดตัวให้เธอจนเธอหลับเขานั่งมองเธอและเผลอพูดเบา ว่าถ้าเธอรู้ว่าฉันเป็นใครเธอจะยังยิ้มให้ฉันแบบนี้ไหม วันรุ่งขึ้นเธอตื่นมาพร้อมกับรู้สึกถึงความอบอุ่นและปลอดภัย ที่ไม่เคยได้รับมานานเธอเริ่มเรียกเขาด้วยชื่อเล่นอาเซียนอย่างไม่รู้ตัว เขาเช็ดเหงื่อให้เธอด้วยมือเปล่า เธอบอกเขาว่าขอบคุณนะที่ยังอยู่ตรงนี้ เขาบอกเธอว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ เขากำลังจะบอกตัวตนที่แท้จริงกับเธอ แต่โทรศัพท์ด่วนจากผู้บริหารบริษัทหลุดออกมาขณะเธอยังหลับ เธอลืมตาขึ้นและได้ยินชื่อบริษัทลินกรุ๊ปอีกครั้ง ซูอาวีเริ่มสืบหาความจริงจากเพื่อนเก่าที่ทำงานในเมือง และพบว่าลินเซียนคือชื่อของCEOบริษัท ที่กำลังบริจาคให้โรงพยาบาล เธอเผชิญหน้าเขาอย่างเจ็บปวด คุณหลอกฉันเหรอ หรือทั้งหมดที่คุณทำก็แค่ความสงสาร เขานิ่งและพูดว่าฉันแค่ไม่อยากให้เธอรักฉัน เพราะฉันเป็นใครแต่เพราะฉันเป็นแค่ผู้ชาย คนหนึ่งที่อยากอยู่ข้างเธอ ซูอวี่รู้สึกเจ็บปวด เพราะเธอเคยสูญเสียความไว้ใจในความรัก เธอหนีหน้าเขาและไม่ยอมพูดกับเขาอีก เขายืนตากฝนหน้าห้องพักเธอทั้งคืน เธอมองออกจากหน้าต่างและน้ำตาไหล เขาส่งจดหมายลาตัวเองจากโครงการแพทย์อาสา ลินเซียนกลับเข้าบริษัทใหญ่ในเมือง และเริ่มทุ่มเทกับงานอีกครั้ง ขณะที่ซูอวี่กลับไปใช้ชีวิตตามเดิมท่ามกลางความเงียบที่ทำให้หัวใจว่างเปล่า ทั้งสองคนใช้ชีวิตแยกจากกัน โดยไม่ติดต่ออีกหลายสัปดาห์ซูอวี่พยายามลืมเขา แต่ทุกอย่างในโรงพยาบาลกลับทำให้เธอนึกถึงเขาเสมอทั้งร่มที่เขาทิ้งไว้ กล่องข้าวสแตนเลสที่เธอยังเก็บไว้ ลินเซียนเองก็เปลี่ยนไปเขาเริ่มดุขึ้นเงียบขึ้นไม่สนใจการประชุม และมักมองรูปหมู่ของโรงพยาบาลที่มีเธออยู่ เลขาของเขาแนะให้เขาไปปรับความเข้าใจ บางครั้งคนที่ใช่อาจไม่ได้รอเราเสมอไป ซูอวี่กลับมาที่ที่เขาเคยพาไปดูพระอาทิตย์ขึ้น เขานั่งดูวิดีโอที่เธอเคยอัดไว้ในคลินิก ทั้งคู่ต่างคิดถึงกันแต่ยังไม่กล้าเดินเข้าไปหา ข่าวลือในวงการแพทย์แพร่กระจายว่าลินกรุ๊ปจะยุบโครงการแพทย์อาสาในชนบท เพราะขาดคนบริหารหลัก ซูอวี่รู้ทันทีว่าเขากำลัง ตัดขาดทุกอย่างที่เคยเชื่อมโยงกับเธอ ในวันที่โรงพยาบาลชุนฮวาจัดงานครบรอบ 25 ปี ลินเซียนปรากฏตัวโดยยอไม่แจ้งล่วงหน้าพร้อมกับประกาศว่า จะตั้งศูนย์การแพทย์เคลื่อนที่ถาวร โดยให้ชื่อว่าโครงการซูอวีเขาพูดบนเวทีโดยไม่สนใจสื่อหรือบอร์ดบริหาร ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเคยช่วยชีวิตผมไว้ และเธอสอนให้ผมรู้ว่า การช่วยคนไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องจักร แต่เป็นเรื่องของหัวใจ ซูอวี่กลั้นน้ำตาไม่อยู่ขณะที่ทุกคนในงานยืนปรบมือ หลังจบงานเขามายืนรอเธอที่หน้า ประตูหลังโรงพยาบาลเขากล่าวว่า ผมไม่ได้ขอให้คุณกลับมารักผม ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่าผมยังอยู่ตรงนี้เสมอ ซูอวี่เดินเข้าไปหาเขาอย่างช้าก่อนพูดว่า แล้วถ้าฉันอยากกลับมารักคุณล่ะ เขายิ้มอย่างอ่อนโยน และโอบเธอไว้แน่นท่ามกลางแสงไฟของค่ำคืน หลังจากคืนที่ทั้งสองคนปรับความเข้าใจกัน ลินเซียนและซูอาวี่เริ่มเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อกัน อย่างเต็มหัวใจพวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ลินเซียนมักพาเธอไปดูโครงการต่างที่บริษัททำเพื่อช่วยเหลือด้านการแพทย์ เช่นทุนวิจัยเครื่องมือแพทย์ราคาประหยัดให้โรงพยาบาลชนบท อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของทั้งสองไม่ได้ราบรื่นนัก เมื่อฝ่ายบริหารของบริษัทเริ่มไม่พอใจที่หลินเซียนให้ความสำคัญกับความรักมากกว่าธุรกิจหลายคนเริ่มเรียกร้องให้เขาลาออกจากตำแหน่งหรือแต่งงานกับลูกสาวนักลงทุนชื่อ ทั้งหลานเพื่อเสริมอำนาจในบอร์ด ลินเซียนจับมือซูอาวี่ต่อหน้าผู้ถือหุ้น และพูดว่าถ้าจะให้เลือกระหว่างตำแหน่ง กับเธอ ผมเลือกเธอ ซูอวี่พยายามถอยห่างเพราะไม่อยากให้เขาเสียทุกอย่างเพราะเธอ ซูอวี่พูดกับเขาด้วยน้ำตาว่าถ้าการอยู่กับฉันทำให้คุณต้องสูญเสียทุกอย่าง ฉันยอมเป็นฝ่ายหายไป ซูอาวี่หายตัวไปจากชีวิตของหลินเซียนเธอย้ายไปทำงานกับหน่วยแพทย์ชายแดนโดยไม่บอกใครเธอเชื่อว่า การอยู่ให้ห่างจากเขาคือการปกป้องเขา หลินเซียนตามหาเธอไปทั่วแต่ไม่พบ เขาทุ่มเททั้งเวลางานและการช่วยเหลือโครงการแพทย์ ในพื้นที่ห่างไกลหวังว่าสักวันเธอจะเห็นสิ่งที่เขาทำแล้วกลับมา ระหว่างนี้เขาถูกกดดันอย่างหนักจากบอร์ดบริหาร ให้แต่งงานกับทั้งหลานเพื่อรักษาตำแหน่งแต่เขายืนยันปฏิเสธ ทั้งหลานไปหาเขาที่บริษัทแล้วถามว่าทำไมคุณต้องเลือกผู้หญิงคนนั้นทั้งที่ฉันให้คุณได้ทุกอย่าง เขาตอบสั้นว่าทุกอย่างที่ฉันต้องการ คือเธอคนเดียวที่ยอมอยู่ข้างฉันโดยไม่สนว่าฉันเป็นใคร ในคืนที่เขารู้ข่าวว่าเธออยู่ที่ชายแดน เขาบินด่วนไปยังจังหวัดห่างไกลทันทีท่ามกลางพายุฝน และเส้นทางทุรกันดารซูอวี่ตกใจที่เห็นเขามาถึงคลินิกกลางป่า เธอโกรธที่เขาไม่ยอมฟังคำขอของเธอ แต่ในใจลึกก็อ่อนลงเมื่อเห็นว่าเขายังไม่เปลี่ยนไป เขาพยายามอธิบายว่าคุณไม่เคยเป็นภาระของผม คุณคือแรงบันดาลใจเดียวที่ทำให้ผมเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ทั้งสองตัดสินใจเริ่มต้นใหม่โดยค่อยฟื้นความสัมพันธ์ในที่ห่างไกลนั้นพวกเขาร่วมมือกันรักษาคนไข้ สอนเด็กในหมู่บ้าน และเริ่มคิดถึงอนาคตร่วมกัน เด็กในหมู่บ้านเรียกเขาว่าคุณหมอพี่เขย เขาออกแบบศูนย์แพทย์ต้นแบบใหม่ ที่รวมพลังคนรุ่นใหม่ และเสนอให้เธอเป็นผู้อำนวยการ เขาขอเธอย้ายมาอยู่ด้วยกันในเมือง และบริหารศูนย์นี้ร่วมกัน เธอลังเลเล็กน้อยแต่ในที่สุดก็ตอบว่า ถ้ามีคุณอยู่ด้วยไม่ว่าที่ไหน ฉันก็อยู่ได้ทั้งนั้น ลินเซียนและซูอวี่กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันในเมือง พร้อมเริ่มโครงการศูนย์แพทย์หัวใจเปิดทาง ซึ่งเป็นโครงการที่ผสมผสานเทคโนโลยีของบริษัท เข้ากับหัวใจของการแพทย์ชุมชน ทั้งคู่ได้รับการยอมรับจากสาธารณะ และบอร์ดบริหารในที่สุด แต่พวกเขายังคงยึดหลักการว่า เงินไม่ใช่คำตอบของการรักษา เสมอ อย่างไรก็ตามชีวิตคู่ของทั้งสองเริ่มมีความท้าทายจากภายนอก เช่นสื่อที่จับตาข่าวลือเรื่องอดีต และคนไข้ที่คาดหวังในตัวซูอาวี่เกินจริง ซูอาวี่เหนื่อยจนเกือบเป็นลมในห้องผ่าตัด ลินเซียนคุกเข่าต่อหน้าเธอพร้อมแหวนและพูดว่า ฉันไม่อยากให้เธอเป็นแค่หมอที่รักษาคนอื่น ฉันอยากเป็นคนที่ดูแลหัวใจของเธอ เธอหลั่งน้ำตาและตอบเขาด้วยประโยคที่เคยพูดกลับมา ตอนนี้ฉันพร้อมจะให้คุณปกป้องฉันแล้ว วันเปิดตัวศูนย์แพทย์หัวใจเปิดทาง ที่เมืองใหญ่หลินเซียนและซูอาวี ได้รับรางวัลบุคคลแห่งปีด้านคุณธรรมและการพัฒนาระบบสุขภาพ ระหว่างพิธีหลินเซียนประกาศต่อหน้าผู้คนและสื่อว่า ผู้หญิงที่เปลี่ยนชีวิตผม ไม่ใช่แค่หมอเก่ง แต่คือผู้หญิงที่รักผู้คนด้วยหัวใจทั้งดวง เขาขอเธอแต่งงานต่อหน้าทุกคนโดยมีเด็ก จากหมู่บ้านที่เธอเคยรักษามามอบช่อดอกไม้ให้ งานแต่งเล็กๆในชนบทที่เงียบสงบและเรียบง่าย เขาใส่แหวนให้เธอขณะพูดว่าวันนี้ ฉันไม่ใช่คนไข้ของเธอแล้ว แต่เป็นคนของเธอ เธอยิ้มและกระซิบว่าหัวใจของหมอ เป็นของคุณเสมอ